หมอนเนี่ยเป็นอะไรที่คนนอนควรจะเลือกด้วยตัวเอง เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเพื่อนบอกว่าหมอนอันเนี้ยใช้ดีนะ นอนสบายเลย เราไปเอามานอนบ้าง ปรากฏว่าตื่นมาแบบปวดคอหันคอไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าจะเลือกหมอนควรจะเลือกเองก็คือลองนอนแล้วรู้สึกสบายอันเนี้ยโอเค ทีนี้ความสูงของหมอนส่วนใหญ่เขาจะแนะนำอยู่ประมาณ 4-6 นิ้ว หรือประมาณ 10 เซนนะ แต่ว่าแต่ละคนอะแล้วแต่คือให้นอนหมอนที่รองรับสรีระของเราได้ ไม่นุ่มไม่แข็งจนเกินไป เวลานอนเนี่ยตัวหมอนจะต้อง support หรือว่ารองรับบริเวณต้นคอของเราได้ทั้งหมดเนี่ยรอยโค้งเนี่ยค่ะ เวลาที่เรานอนเนี่ยตัวหมอนจะต้อง support ตรงส่วนโค้งตรงนี้ได้ เพื่อที่ว่าเวลาที่อยู่ในท่านอนราบเนี่ยกระดูกคอเราจะได้อยู่ในแนวที่เหมาะสม ไม่ยกจนเกินไปหรือว่าลงต่ำจนเกินไป เพราะว่าถ้าเราต้องยกหัวสูงหรือต่ำจนเกินไป ตัวกล้ามเนื้อตรงบ่าของเรามันจะถูกดึงไปด้วยทำให้เวลาตื่นมาจะรู้สึกเมื่อยๆล้าๆหรือบางคนหันคอไม่ได้เลย อันนี้ก็อันนั้นก็ใช้ไม่ได้หมอนใช้ไม่ได้ หรือบางคนรู้สึกว่า เอาหมอนออก อ่ะไม่ใช้หมอนแล้วนอนสบาย อันนี้ก็ได้นะ คือขึ้นอยู่กับแต่ละคนมากกว่า